Digital Break Time Podcast ครับ กับแบงค์ธนาคารเลิศสุวิชัยครับ วันนี้เราจะมีอัปเดตอันนี้เป็นข่าวสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากเป็นพอดแคสต์ ข่าวนะครับ มีโฆษณาแบบใหม่ครับสำหรับ Google Ads ซึ่งเป็นรูปแบบของที่เรียกว่า Audio Ad เนาะ เน้นเสียงเป็นหลัก แล้วก็เข้าถึงคนที่ฟังเพลง แล้วก็เข้าถึงคนที่ฟังพอดแคสต์มากขึ้นโดยเฉพาะบน YouTube เนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่จริงๆคืออ่าเรามี Google อัปเดตให้ตลอดอยู่แล้ว ก็คือบางที Google ก็จะติดต่อเราเพื่อดูแลคอนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า account ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยมีอัปเดตตรงนี้ให้ฟังว่า เฮ้ย คุณแบงค์มี รูปแบบใหม่ ad แบบใหม่แล้วนะ เรียกว่า Audio Ad เนาะของ Google Ad เองอะถ้าสนใจก็จะทำก็ลองดูก็ได้อะไรเงี้ยโอเค เราก็เลยแบบเฮ้ยอยากมาอัปเดตให้เพื่อนฟังเหมือนกันเนาะคนที่ทำโฆษณาเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Audio Ad อันเนี้ยเนาะเป็นโฆษณาแบบใหม่ของ Google Ads เนาะเอ่อเป็นการเขาเรียกอะไร เพิ่มรูปแบบการโฆษณาของ Google ซึ่งเน้นเสียงเป็นหลักอารมณ์เหมือนเขาเรียกอะไร เอ่อคล้ายๆกับอ่า Radio Ad หรือวิทยุเลยอะไรเงี้ยที่มีสปอตโฆษณาหรือว่า ไปห้างไปซูเปอร์ก็จะมีเสียงถูกปะอ่าเป็น in-store อย่างเงี้ย in-store media ข้างในที่เป็นเสียงเงี้ยคล้ายๆกัน แต่ว่าแพลตฟอร์มอันเนี้ยเนื่องจากเป็นของ Google Ads นะของ Google ก็คือจะเข้าถึงคนที่ YouTube เป็นหลัก ซึ่ง อ่าต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วการทำโฆษณาของ Google Ads ที่เน้น awareness อย่างเงี้ยครับ สมมติเราก็เน้นภาพเน้นอะไรเนาะเพราะว่าเราลงบนแพลตฟอร์มที่เป็น YouTube ก็ต้องใช้ Google Ads อยู่แล้ว ซึ่งบางทีก็เราอันนี้เราเข้าใจนะ บางทีอะโฆษณาคนลงมาก็ไม่มีเสียงหรือมีแต่เสียงดนตรีก็มีเพราะว่าจะเน้นภาพอะไรใช่ไหมอ่า แต่ว่าอันเนี้ยเหมือน Google เนี่ยเขาเติมเต็มตรงนี้มากขึ้น เขารู้ว่าเฮ้ยมันมีคนที่ ฟังเฉพาะ YouTube อะเคยเป็นกันไหมว่าเฮ้ยเราฟังเฉพาะ playlist ยาวๆเลยบางทีแบบ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยฟังไปทำงานไปถูกปะหรือคนที่ฟังพอดแคสต์ฟังบนรถ อ่าฟังบนอ่าเขาเรียกอะไรบนเดสก์ท็อปหรืออะไรเงี้ยหรือบนมือถือก็ตามทำงานไปด้วยเนาะซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยตรง target เหล่านี้ก็อยากจะส่งโฆษณาเข้าไปให้ถึงคนเหล่านี้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเอ่อ ad ที่จะเข้าถึงคนให้มากขึ้นละกันเนาะ โอเค เขาก็จะมีบอกอ่าจริงๆอ่ะเอ่อเขาเรียก Google Ads เนี่ยมีเขาเรียกอัปเดตรูปแบบ Creative ของ Audio Ad ใน Google มาให้แล้วเนาะเราก็จะมาใส่ลิงก์ที่มาไว้อยู่นิดนึงว่าต้องการอะไรบ้าง อันดับแรกคือ เราจำเป็นต้องอัปโหลดวิดีโอบน Channel ของเราก่อน ซึ่ง ก่อนเอามาใช้งานคล้ายๆกับ YouTube ทั่วๆไปอะครับ แล้วก็ความยาวของวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วินาที น้ำหนักไฟล์สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็คงไม่มีใครทำใหญ่ขนาดนั้น อัตราส่วนที่เขาแนะนำเนาะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ความละเอียดแนะนำก็มีทั่วๆไปเลยก็คือจนถึง อ่าหนึ่งอ่า Full เอช ดี ก็หรือว่าจะความละเอียดมากกว่านั้นก็ได้ หนึ่งพันสี่สิบ พี หรือว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี อย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้คือเป็นสเปคที่เขา requirement มาตั้งแต่แรกคืออ่านได้เต็มๆได้ในเว็บไซต์อีกทีเนาะ ซึ่งอีกนิดหนึ่งก็คือเขาแนะนำมา Google Ads เนี่ยค่อนข้างแนะนำ Creative สำหรับการทำวิดีโอคือเน้นที่เสียงเป็นหลักเลย ก็คือเสียงชัดไม่เร็วเกินไป แล้วก็ไม่ช้าเกินไป แล้วก็ไม่ควรมีkeyword มาก เพราะอย่าลืมว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีความยาววิดีโอสูงสุดที่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นเนาะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืม call to action ซึ่งไม่ใช่ call to action แบบแบบแบบเขาเรียกอะไรแบบวิดีโอทั่วๆไปแล้วที่เป็นปุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกลายเป็น call to action ที่เป็นเสียงอ่ะซื้อเลยสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยลงทะเบียนเดี๋ยวนี้อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งวิธีการสร้างโฆษณา Audio Ad ใน Google Ads เนี่ยไม่ยาก ตอนนี้ทุกคนคิดว่าทำได้หมดแล้ว เพราะว่า Account เราก็ทำได้แล้ว คิดว่าน่าจะ Google Ads น่าจะปล่อยทั้งหมดเรียบร้อยเลย คือไปที่ Google Ads เนาะ แล้วก็กดที่สร้างปุ่มบวก New Campaign ขึ้นมา ตามด้วยเลือก Objective เป็น Brand Awareness and Reach นะครับ ซึ่งตอนนี้รูปแบบ Audio Ad จะทำได้เฉพาะเท่านี้ก่อน แล้วก็เลือก Campaign Type เป็นวิดีโอ Campaign Subtype เลือกที่ Audio อ่าตั้งชื่อแคมเปญ ตั้งค่างบประมาณ ตั้งการการรันโฆษณาวันสิ้นสุด แล้วก็เลือก Targeting เหมือนกับแพลตฟอร์มบนวิดีโออื่นๆ ทั่วๆไปเลย แล้วก็อย่าลืมว่าสุดท้ายเลือกราคา bidding ของ Target ซี พี เอ็ม ซึ่งการทำ Audio Ad เนี่ย แน่นอนว่าบังคับให้เป็นณปัจจุบันนี้เนาะเป็น Brand Awareness and Reach เท่านั้น การ bidding จึงกลายเป็นรูปแบบ Target ซี พี เอ็ม เนาะ ก็คือเหมาะกับใครรูปแบบ Audio Ad ใน Google Ads ก็คือเหมาะกับเติมเต็มโฆษณากับการทำ awareness ให้มากยิ่งขึ้น ก็เหมาะกับคนที่ทำสินค้า เอฟ เอ็ม ซี จี อยู่แล้วทำพวก awareness อยู่แล้ว หรือทำ branding ให้คนจดจำเราได้มากขึ้น หรือบางคนอยาก reallocate งบจากออฟไลน์มาออนไลน์ แต่ว่ายังแบบยังคงเข้าถึงคนที่ฟังวิทยุอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วิทยุสิทางฟังที่เป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเนาะโอเค วันนี้มีอัปเดตเท่านี้ใครลองใช้แล้ว เป็นยังไงบ้าง ดีไหมเข้าถึงคนได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเออมาคอมเมนต์บอกเรากันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ